การทำภาพเก่านอกจากทำเป็นภาพแบบสองสีหรือหลายๆสีแล้ว คุณสามารถที่จะแปลงภาพสีให้เป็นภาพขาวดำได้ ซึ่งเป็นภาพขาวดำที่มีคุณภาพ โดยเราจะใช้คำสั่ง black and white black and white นั้นจะใช้ได้สองที่นะคะ ก็คือจะเลือกจากเมนู image adjustment แล้วก็เลือก black and white เขาก็จะขึ้นคำสั่งนะคะ black and white ให้เลือกปรับแต่ง ตัวนี้ถ้าคลิกลากมาทางซ้ายก็คือลดสีอ๋อ slide bar ของสีแดงก็จะลดสีแดง ถ้าคลิกลากไปทางขวาก็จะเพิ่มสีแดง ตัวนี้สีแดงก็คือสีที่เป็นส่วนของหลังคาตึกตรงนี้นะคะ แล้วก็อาจจะทำให้มันมืดๆหน่อย เราต้องการเพิ่มความสว่างของภาพก็จะเพิ่มตัวตึกที่เป็นสีเหลือง ให้ออกมาทางขวานิดนึง ภาพของสีเหลืองก็จะเป็นสีที่โดดเด่นขึ้นมา ต้องการลดสัดส่วนสีเขียว สีเขียวก็คือเป็นต้นไม้เป็นหญ้าตรงนี้ก็ปรับลดสีเขียว อ๋อสีท้องฟ้าตรงนี้ดูสว่างไปก็อาจจะปรับลดสีท้องฟ้าให้มืดลง เพื่อจะได้ดูเป็นภาพขาวดำที่ดูเนียนขึ้น ก็จะเห็นตัวอย่างของรูปภาพตรงนี้เลย ถ้าคลิกตรงทิ้นตรงนี้ก็คือจะหมายถึงว่าให้ภาพออกไปในโทนสีใดสีหนึ่งเลย แล้วก็ปรับความเข้มของสี ถ้าคลิกที่ปุ่มออโต้ตรงนี้จะหมายถึงการปรับแสงสีลดเพิ่มสีของสีแต่ละสีในภาพอัตโนมัตินะคะ แต่คุณสามารถเลือกปรับเองได้อย่างที่ปรับที่ผ่านมา ก็ปรับเสร็จแล้วก็โอเค คุณก็จะได้ภาพขาวดำที่สวยงาม หากคลิกที่ปุ่ม undo นะคะ คลิก edit แล้วเลือก undo black and white กลับมาเป็นคำสั่ง ภาพสีแบบเดิม คุณสามารถปรับได้วิธีหนึ่งก็คือคลิกเปิด panel ของ adjustment ขึ้นมา แล้วก็คลิกเลือกคำสั่ง black and white ตรงนี้ แล้วก็ปรับได้เช่นเดียวกัน แต่การปรับตรงนี้จะมีผลกับภาพ แล้วก็จะสร้างเป็น layer ใหม่ขึ้นมา layer ใหม่นี้ดูจากตรงไหนก็คลิกจาก Panel Layer ก็จะเห็นว่าที่ Panel Layer นั้นจะปรากฏ Layer Adjustment ชื่อว่า Black and White หากคุณต้องการที่จะดูเป็นภาพสีก็คลิกซ่อน Layer Black and White ไป ต้องการเป็นภาพขาวดำก็คลิกแสดง Layer Black and White ขึ้นมา ซึ่งจะไม่มีผลกระทบกับภาพต้นฉบับ หากต้องการใช้งานก็เพียงแต่เลือกคำสั่งไฟล์ แล้วก็ Save As หรือไม่ก็ Save for Web and Device ก็จะได้เป็นภาพสุดท้ายก็คือภาพขาวดำตรงนี้นะคะ แต่ถ้ายกเลิกก็คลิกซ่อนไปได้ ก็ไม่มีผลกับภาพ ก็เป็นวิธีการปรับภาพขาวดำอีกวิธีหนึ่ง